นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับสำหรับคาบนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ เรียนแล้วก็ทำการบ้านไปด้วยนะครับ หนังสือแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนทุกคนหยิบขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ทำไปพร้อมกับครูเลยนะครับ ฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับ เปิดหนังสือไปที่หน้า สิบ นะครับ หน้า สิบ นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ครับสิบข้อที่ ห้า นะครับ ครับตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ข้อมูลบอกว่า look at the table table ก็คือตารางเนี่ยครับนะครับตารางนะครับ write answer to the question แปลว่า เขียนคำตอบ ให้ตรงกับคำถามนะครับ เขียนคำตอบให้ตรงกับคำถามนะครับ ดูดูในตารางก่อนนะครับ ในตารางก่อนนะครับ ในตารางนี้มีตรงนี้นะครับเป็นชื่อนะครับ เป็นชื่อก็คือชื่อแอนนา ชื่อมาเรีย ชื่อเดวิด ชื่อลิซ่า ชื่อไมค์ชื่อแจ็คนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นความถี่นะครับ ความถี่ก็คือ always นะครับ ตลอดเวลานะครับ sometime ก็คือบางครั้งนะครับ แล้วก็ never นะครับ ก็คือไม่ได้ปฏิบัตินะครับ ไม่ได้ปฏิบัติ ตรงนี้ก็จะเป็นยานพาหนะนะครับ ยานพาหนะทั้งหลายนะครับนะครับ ทีนี้คำถามนะครับคำถามดูนะครับคำถามข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่ง how does Maria go to school ก็แปลว่ามาเรียเนี่ยไปโรงเรียนอย่างไรนะครับ เราก็มาดูที่คนชื่อมาเรียนะครับ มาเรียอยู่ในช่องนี้ช่อง sometime นะครับ แล้วก็มีจักรยานอยู่นะครับเขาก็เลยตอบว่า Maria sometimes go to school by bicycle ก็คือ ในโจทย์ก็บอกว่า Maria go to school นะครับ เวลาตอบก็ต้องตอบว่า go to school นะครับ how อย่างไรก็ตามด้วย by นะครับ go to school by by อะไรครับ by จากรูปนี่แหละนะครับ เราเคยเขียนประโยคมาแล้วนะครับ เราต้องเอามาใช้นะครับตอนนี้นะครับก็ by bicycle นะครับ หลังชื่อมาเรีย หลังชื่อคนเนี่ยจะต้องตามด้วยความถี่นะครับ ความถี่ที่ตรงกับภาพนี่แหละนะครับ ตรงกับภาพนี่แหละนะครับเพราะนั้นข้อหนึ่งก็ใช้คำว่า Maria sometimes go to school by bicycle นะครับ ทีนี้ข้อสองนะครับ ข้อสอง Does David always go to school by train นะครับ ถ้าถามมาด้วย does อย่างนี้คือตอบ yes or no นะครับ ข้อ สาม How do Anna and Lisa go to school นะครับ แอนนากับลิซ่าไปโรงเรียนอย่างไรนะครับ แอนนาอยู่นี่ ลิซ่าอยู่นี่นะครับ ไปโรงเรียนอย่างไรสองคนนี้นะครับ ข้อ สี่ How does Jack go to school แจ็คไปโรงเรียนอย่างไรนี่ครับ นี่แจ็คนะครับ ไปโรงเรียนอย่างไรนะครับแจ็คข้อ ห้า Does Mike sometimes go to school by bicycle อ่าไมค์เนี่ย ไปโรงเรียนด้วย รถจักรยาน ใช่ไหม ดูที่ไม้ไม้มีจักรยานไหม อ่าลองตอบ อันนี้คือตอบ yes ตอบ no นะครับ ทีนี้ครูขอเปลี่ยนนะครับ ขอเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ มาเรีย sometime ตรงนี้นะครับนะ อ่ามาเรีย sometime เนี่ยนะครับ นะครับมาเรีย sometime ตรงนี้นะครับ ครูไม่ อ่า sometime ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นสรรพนามนะครับนะคำถามมันขึ้นด้วยชื่อคนแล้ว เราไม่ตอบด้วยชื่อคนนะครับ ขอให้นักเรียนเปลี่ยนเป็น สรรพนามนะครับ มาเรียเป็นผู้หญิงก็ใช้ she แทนเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะนั้นข้ออื่นนะครับ ขอให้ใช้สรรพนามแทนชื่อคนนะครับ นะครับ เพราะนั้นมาเรียตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะต้องเปลี่ยนเป็น she นะครับ เปลี่ยนเป็น she นะครับ นักเรียนก็เขียนไป she ในข้างบนนะครับอ่าเขียนแทนไปนะครับ นะครับ ให้ใช้สรรพนามแทนในการการตอบนะครับ สรรพนามตามด้วยความถี่นะครับ ความถี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ความถี่ ตามด้วยคำว่า อ่า go to school นี่แหละครับนะ ถ้าก็ถาม go to school ก็ตอบว่า go to school นะครับ ถ้าก็ถามอย่างอื่นก็เป็นอย่างอื่น แต่ว่าโจทย์พวกนี้ก็คือเขาถาม go to school เราก็ต้องตอบ go to school นะครับ by อะไรนะครับ by อะไรนะครับ ก็ เรา เรียนมาแล้วนะครับว่าถ้าเดินด้วยเท้ามันต้องใช้ยังไง ไปด้วยรถยนต์เขียนยังไง ไปด้วยรถไฟเขียนยังไงนะครับ ไปด้วยรถ ประจำทาง เอ้ยไม่ใช่รถประจำทาง รถ รับส่งนักเรียนนะครับ รับส่งนักเรียนไปอย่างไรนะครับ เพราะนั้นทำตรงนี้นะครับห้าข้อตรงนี้นะครับ นะครับ เขียนในนี้เลยนะครับ เขียนในนี้เลยนะครับ ต่อไป มาที่แบบฝึกหัด หน้า สิบเอ็ด ข้อ เจ็ด นะครับ ตรงนี้นะครับ บางคนก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนยังไม่ทำทีนะครับ อ่า อันนี้ครูให้ทำตอนที่ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครับ บางคนก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บางคนก็ยังไม่ทำทีทีนี้เรามาดูนะครับเขาให้ทำอะไรนะครับ เขาบอกว่า read and write the word ก็คืออ่านแล้วก็เขียนคำเขียนคำหมายถึงเขียนคำที่อยู่ในช่องว่างนี่แหละ เขียนมาว่า ว่าเราต้องเขียนคำว่าอะไรนะครับ คำที่เขียนก็คือคำที่มันตรงกับภาพที่เราเห็นนี่แหละนะครับ เราเห็นภาพอะไรเราก็เขียนคำนั้นแหละครับ นะ ภาพนี้คืออะไรภาพนี้คือนาฬิกาเวลาเท่าไหร่ อันนี้เวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ อะไรนะครับ ต้องไปดูที่แบบเรียนนะครับ แบบเรียนนะครับ แบบเรียนมันจะมีรูปพวกนี้อยู่นะครับ อ่าลองหาให้เจอว่ารูปพวกนี้อยู่ในหน้าไหนของแบบเรียนนะครับ ก็เอาคำนั้นมาเขียนให้ตรงกับตรงกันนะครับ นะ เรามาดูว่าข้อมูลมีอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลมีอะไรบ้าง นะครับ นักเรียนจำดีๆนะครับ My name is John นะครับเนี่ยชื่อจอห์นฉันชื่อจอห์นนะครับ I am eleven years old อายุ สิบเอ็ด ปีนะครับ I study at my school ก็เรียนที่ Smile School นะครับ โรงเรียนชื่อ Smile School นะครับ I go to school by ไปโรงเรียนด้วยอะไรนะครับ My school start at My school start at ก็คือโรงเรียนเริ่มเรียนในเวลาเท่าไหร่ นะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับ We have got เรียนวิชาอะไร ที่เห็นเนี่ยเรียนทำอะไรเนี่ยแล้วรูปนี้คืออะไรนะครับ We have got ก็คือเรียนนั่นแหละนะครับ at a quarter past eight quarter past eight ก็คือแปดโมงสิบห้านาทีนะครับ a quarter past eight แปดโมงสิบห้านาทีนี่ก็เรียนแปดโมงสิบห้านาทีนะครับ Today I study วันนี้เรียนเรียนวิชาอะไรนี่นะครับ and และวิชาอะไรจากภาพนี้นะครับ In the morning ในตอนเช้านะครับ ต่อไป in the afternoon และในตอนบ่ายนะครับ ในตอนบ่าย I have got ฉันเรียนอ่าในตอนบ่าย in the afternoon I have got ตอนบ่ายฉันเรียน เรียนอะไรเนี่ยจากภาพนะครับ และ and และอะไรนะครับ After lunch หลังจากกินอาหารกลางวันแล้ว หลังจากกินอาหารกลางวันแล้ว I have got ฉันเรียน เรียนอะไร เนี่ยเนี่ยมีอะไรทำอะไรจากภาพนี้ฉันทำอะไรนะครับ School finish School finish ก็คือโรงเรียนเลิกเรียนนะครับ โรงเรียนเลิกเรียน at เวลาเท่าไหร่นะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับ in the afternoon ก็คือเวลาเท่าไหร่ในตอนบ่ายนั่นเองนะครับ in the afternoon ประโยคสุดท้ายนะครับ I sometimes play ในบางครั้งเล่นอะไรเนี่ยจากเนี้ยที่เห็นในภาพนี้เล่นอะไรนะครับ เล่นกีฬาอะไรนะครับ after school ก็คือหลังเลิกเรียนนะครับ after school นี่แปลว่าหลังเลิกเรียนนะครับ อันนี้ school finish แปลว่าโรงเรียนเลิกนะครับ โรงเรียนเลิกนะครับ after school แปลว่าหลังเลิกเรียนนะครับ I sometimes play หลังเลิกเรียนเล่นกีฬาอะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ข้อแปดนะครับ หลังจากนักเรียนทำข้อเจ็ดแล้วนักเรียนต้องมาทำข้อแปด ข้อแปดนี่คือต้องเป็นโรงเรียนบุญแสวงวิทยานะครับ เป็นข้อมูลของโรงเรียนบุญแสวงวิทยานะครับ เดี๋ยวครูจะบอกว่าครูจะให้ข้อมูลอะไรไปบ้างนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ชื่อนะครับ ข้อมูลที่เป็นชื่อก็เปลี่ยนเป็นชื่อเรานะครับ อายุก็เปลี่ยนเป็นอายุของเรานะครับ นะครับ เวลามาเขียนใหม่ด้านล่างนะครับ เวลามาเขียนมาเขียนใหม่ด้านล่างนี้นะครับ ให้เป็นโรงเรียนของเราเองนะครับ นักเรียนต้องเปลี่ยน ข้อมูลด้านบนเนี่ยให้เป็นของตัวนักเรียนเองนะครับ หรือของโรงเรียนของเราเองนะครับ แล้วฟังดีๆว่าครูให้เปลี่ยนยังไงบ้างนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับชื่อประโยคแรกที่เป็นชื่อเนี่ยครับ นักเรียนก็เปลี่ยนเป็นชื่อของนักเรียนนะครับ เวลามาเขียนด้านล่างนะครับ อย่าไป อย่ามาเขียนด้านบนนี้นะครับ ครูหมายถึงว่า มาเปลี่ยนหมายถึงมาเขียนทั้งประโยคใหม่ทั้งประโยคเลยครับ มาเขียนใหม่ด้านล่างไว้เป็นของนักเรียนนะครับ อย่าไป แก้ที่ข้างบนนะครับ ข้างบนนี้คือเป็นรูปแบบตัวอย่างของประโยคที่เราจะต้องนำมาเขียนข้างล่างนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าต้องเขียนตามที่ครูกำหนดนะครับ ชื่อนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อนักเรียนนะครับ ชื่อนะครับ ชื่อครูย้ำนะครับว่าให้เป็นชื่อ นะครับ อายุนะครับก็เป็นอายุของนักเรียนนะครับ โรงเรียนต้องเป็นโรงเรียนบุญแสวงวิทยานะครับ นักเรียนไปโรงเรียนสมมติว่านักเรียนไปโรงเรียนเนี่ย อ่าไปโรงเรียนนักเรียนไปโรงเรียนยังไงนะครับ ถ้าวันเปิดเรียนน่ะนักเรียนไปโรงเรียนยังไงนะครับ นักเรียนก็เขียนไปนะครับ โรงเรียนเริ่มเรียนนะครับ เริ่มเรียนของเราเป็นแปดโมงครึ่งนะครับ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นักเรียนเขียนให้ถูกนะครับแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเขียนยังไงนะครับ อ่าโรงเรียนเริ่มเรียนเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาให้มันตรงกับ ตรงกับตารางเรียน ตารางเรียนของการเรียนออนไลน์ดีกว่านะครับ ตารางเรียนของการเรียนออนไลน์ในตอนวันจันทร์นี่แหละวันนี้แหละนะครับ นักเรียนก็ดูในตารางเรียนออนไลน์ว่าเริ่มเรียนเวลาเท่าไหร่ในตารางเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็เรียนวิชาอะไรบ้างนะครับ เรียนวิชาอะไรนะครับ เรียนวิชาอะไรนะครับ we have got ตรงเนี้ย เรียนวิชาอะไรนะครับ ตรงนี้เติมเวลาให้ถูกนะครับ แล้วก็เรียนวิชาอะไร ตรงนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่เวลาตรงนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ให้บอกว่าตรงนี้ ที่เราเรียนเนี่ยเริ่มเรียนเนี่ย เราเรียนวิชาอะไร อ่า we have got นะครับ นะครับ นะ we have got ตามด้วยวิชานะครับ วิชาอะไร ฟังครูดีๆนะครับ วิชาอะไร we have got ตามด้วยวิชาอะไร นะครับ ถ้ามีสองวิชาก็เขียนสองวิชานะครับ ตรงนี้ไม่เอา นะครับ ตรงนี้ไม่เขียน today I study ไม่เขียน นะครับ we have got วิชา ตามด้วย and ตรงนี้ ตรงนี้ไม่เขียนเลยนะไม่เขียนเลยนะครับ We have got วิชาในที่หนึ่งตามด้วย and วิชาที่สองและตามด้วยคำว่า in the morning in the morning เพราะฉะนั้นตรงไหนไม่เขียน ตรงนี้ไม่ไม่เอาเลยนะครับ ไม่เอาเลยนะครับ จากตรงนี้มาตรงนี้มาที่ and และมาตรงนี้เลย และต่อด้วยคำว่า in the morning คือตอนเช้าเรียนวิชาอะไรบ้างสองวิชานั่นแหละนะครับ ต่อไป in the afternoon มาที่ตอนบ่ายอีก I have got เรียนวิชาอะไรตอนบ่ายนะครับ After lunch after lunch นะครับ I have got นะตรงนี้บอกว่าหลังเที่ยง หลังเที่ยง ฉันทำอะไรนะครับ ฉันทำอะไรหลังเที่ยง หลังเที่ยง ฉันทำอะไร หลังอาหารกลางวันน่ะ หลังจากนักเรียนกินข้าวกลางวันน่ะ หลังจากนักเรียนกินข้าวกลางวันน่ะ นักเรียนทำอะไร นักเรียนเขียนมาหนึ่งอย่างนะครับ เขียนมาหนึ่งอย่าง After lunch ฉันทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉันอาจจะไม่ I have got ก็ได้ ฉันอาจจะทำอะไรทำได้สักอย่างก็ได้นะครับ ให้เขียนกิจกรรมที่นักเรียนทำหลังจากที่นักเรียนกินข้าวเที่ยงแล้วหนึ่งอย่าง นักเรียนทำอะไร ตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น I have got นะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นกิจกรรมที่นักเรียนทำฉันทำอะไรนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็เขียนไป school finish at หมายถึงวิชาสุดท้ายมันเลิกเรียนกี่โมงวิชาสุดท้ายเลิกเรียนกี่โมงนะครับ เลิกเรียนกี่โมง เขียนเวลาตรงนี้ไปนะครับ ตามด้วย in the afternoon นะครับ ตามด้วยคำว่า in the afternoon นะครับนะสุดท้ายนักเรียนก็เขียนนะครับ I sometimes บางครั้ง บางครั้ง นักเรียนทำอะไรหลังจากเรียนหลังจากเลิกเรียน บางครั้งนักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า play หรอกไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าเล่นกีฬาหรอก นักเรียนต้องสามารถใช้คำอื่นได้นะครับ I sometimes บางครั้งทำอะไรสักอย่างหนึ่งหลังเลิกเรียนคือหลังหลังจากจบชั่วโมงแล้วจบชั่วโมงสุดท้ายแล้วนักเรียนทำอะไร นักเรียนไปทำอะไร นักเรียนก็เขียนลงตรงนี้นะครับ มันไม่จำเป็นต้องมาเล่นกีฬา ถ้านักเรียนไม่เล่นกีฬา นักเรียนก็ไม่ต้องเขียนว่าเล่นกีฬา นักเรียนก็เขียนเฉพาะกิจกรรมที่นักเรียนทำนะครับ เพราะนั้นไม่ใช่ว่าเราจะทำเราจะมาเขียนตรงนี้แล้วเราก็ต้องมาเขียนตามนี่หมดนะครับ เราเขียนสิ่งที่เราทำนะครับ ถ้าเราไม่ทำเราอย่าไปเขียนนะครับ นักเรียนเล่นเกม นักเรียนก็เขียนว่าเล่นเกม นักเรียนดูทีวี นักเรียนก็เขียนว่าดูทีวี นักเรียน ขับ รถมอเตอร์ไซค์นักเรียนก็เขียนว่าขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นะนักเรียนนอนนอนหลับ นักเรียนก็เขียนว่านอนหลับนะครับ นะนักเรียนหุงข้าวก็นักเรียนก็เขียนว่าหุงข้าวนะครับ มันไม่จำเป็นต้องว่า เอออันนี้ก็เล่นกีฬาฉันก็ก็ต้องเล่นกีฬาด้วยทั้งที่ความจริงแล้วนักเรียนไม่ได้เล่นกีฬานะครับ ลองเขียนเป็นคำอื่นบ้างนะครับ ไม่ใช่เราจะต้องมา เขียนตามเขาทุกเรื่องนะครับ นะต้องคิดเองบ้างนะครับ เพราะนั้นเราก็เขียนให้เป็นข้อมูลของเรานะครับ ตามสภาพความเป็นจริงนะครับ นะพยายามหัดเขียนหน่อยนะครับ หัดคิดหน่อยนะครับ จะได้เก่งขึ้นนะครับ ครูเขียนให้ข้อมูลไปเยอะแล้วนะครับ เรื่องของ การทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ว่าเขาเขียนยังไงฟังเพลงเขียนยังไง ดูทีวีเขียนยังไงซักผ้าล้างจานเขียนยังไงหุงข้าว ให้หมดแล้วนะครับ นะเขียนให้หมดแล้วนะครับ อ่านหนังสือเรียนอ่านหนังสือเรียนหนังสือ นะครับ ให้เยอะแล้วนะครับ เพราะนั้นนักเรียนเอาไปใช้บ้างนะครับ เพราะนั้นสรุปก็คือนะครับ งานที่นักเรียนต้องทำนะครับ ก็คือหน้าสิบข้อห้านะครับ ตอบคำถาม ตอบคำถามนี่ห้ามใช้ชื่อคนนะครับ ในการตอบนะครับ ให้ใช้สรรพนามในการตอบนะครับนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ บางคนก็ทำแล้วทำแล้วก็ดูนะครับ ว่าของตัวเองถูกไหมนะครับ แล้วก็ถ่ายเอกสารถ่ายภาพส่งให้ครูด้วยนะครับ คนทำแล้วก็มีนะครับ อย่าคิดว่าตรงนี้ครูเซ็นแล้วนักเรียนไม่ถ่ายมาต้องถ่ายมานะครับ เพราะครูยังไม่ได้ ตรวจงานของนักเรียนทีนะครับ ต้องถ่ายมานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ เขียนตรงนี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้เป็นของเราเองนะครับ โดยเลียนแบบ เลียนแบบข้อมูลข้างบนนี้นะครับ อะไรที่เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าตรงไหน ต้องเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับ อธิบายชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ฟังซ้ำนะครับ ฟังซ้ำหลายเที่ยวไม่ใช่ฟังผ่านๆนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็สวัสดีครับ